สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการดวงประจำสัปดาห์ ของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ใกล้ช่วงปีใหม่เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของไพ่ยิปซี พยากรณ์ ดวงชะตาของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ต้องบอกว่าโทรสั่งกันได้นะครับ โทรสั่งกันได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง เลยผมอาจารย์หนุ่มผลิตเองนะครับ ก็ ในซีดีนะครับ ชุดนี้ก็จะมีเรื่องของการ พยากรณ์ดวงชะตานะครับ ของทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์เลยนะครับ สิบสอง นักกษัตริย์ว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไร ดวงคุณจะดีร้ายอย่างไรนะครับ ใน ใน ดวงของแต่ละปีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ติดต่อมากันแล้วกันครับคุณผู้ฟังนะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วน ดวงประจำสัปดาห์ในเดือนในสัปดาห์นี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าช่วงนี้เรามี ช่วงพิเศษ นะครับ ในการพยากรณ์ดวงชะตากับผม ใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ในช่วงวันหยุด แล้วก็มาที่ห้างตั้งหัวเสงฝั่งธนบุรีนะครับ ตั้งหัวเสงฝั่งธนบุรี นะฮะ อยู่ตรงโซนทีพลาซ่าเดินเข้ามาเลยนะครับ ชั้น แอล ผมอาจารย์หนุ่มอยู่ที่นี่ตั้งแต่เที่ยงจนถึง สองทุ่มนะครับ เพื่อที่จะรอพยากรณ์ดวงชะตาให้กับคุณนะครับ โทรนัดกันก่อนนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง โทรนัดกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ได้ ดูเวลานะครับ แล้วก็นัดหมายกันอย่างถูกต้อง การดูดวงเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านอยากจะย้ำกันนิดหนึ่งว่า มีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบางท่านนะครับ โทรมาสอบถามประมาณว่า สอบถาม เกิดวันนั้นเนี่ยเกิดวันนี้แขวนพระอะไรคือถามทีละคำถามเพื่อให้ตอบนะบ้านเลขที่อย่างนี้ดีไหม นะครับ เอ่อเอาง่ายๆว่าการดูดวงเนี่ยนะครับเรามาดูดวงกันเป็นกิจจลักษณะเลยดีกว่าคำตอบชัดเจน ถูกต้องถูกตรงอย่างแน่นอนนะครับ การที่เราอยากจะดูดวงนั้นคุณอย่าเสียดายค่าบูชาครูเพราะทุกอย่างมันมีค่าวิชาชีพของมัน นะครับเราไม่ได้ เราไม่ได้ เรียกว่าคิดอะไรที่มันเกินไปอย่างดูดวงเจ็ดตัวเก้าฐานของผมดูอยู่ห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงหรอกครับ ห้าร้อยบาทนั้นเป็นค่าบูชาครูบาอาจารย์ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงของ การทำบุญถวายพ่อหลวงนะครับผมก็ลดราคาลงมานะครับ ลดราคาเพื่อพ่อนะครับ แล้วเงินที่ได้เนี่ยก็เอาไปทำพระไตรปิฎกเสียงนะครับทำยังไงหนึ่งผมจะต้องเก็บเงินไว้ซื้อคอมของตัวเองนะครับสองไร้แผ่นออกมาเพื่อที่จะแจกนะครับ ตามวัดต่างๆนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ส่วน การที่จะมาถามทีละคำถามว่าบ้านเป็นยังไง คนเกิดวันนี้เป็นยังไงคนเกิดราศีนี้เป็นยังไงแล้วไปทึกทักเองว่าผมพยากรณ์ไปอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ถือว่าไม่ถูกนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณถามมาแบบนั้นผมก็ตอบไปแบบนั้น ส่วนจะถูกกับดวงของคุณหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าจะให้ดูจริงๆเนี่ย คุณควรที่จะมาดูเป็นกิจจลักษณะนะครับ เพราะว่าทำแบบนี้ถือว่าลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์นะครับไม่ให้เกียรติศาสตร์นะครับที่ที่เรา ทำอาชีพเพราะว่าปกติแล้วนะครับ นักพยากรณ์ทุกคนจะมีบรมครูคือเราต้องไหว้ครูทุกครั้งก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะดูดวงนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรามีค่าบูชาครูบาอาจารย์นั้น เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าที่คุณ นะครับคือสมมติว่าอ่าดูดวงถูกๆเนี่ยคนที่มาดูเนี่ยนะครับ ก็จะดูอะไรก็ได้ดูทิ้งดูขว้างผมเคยเจอนะคุณผู้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีคนเอาดวงสุนัขของตัวเองมาให้ดู แล้วไม่บอกนะคือมันดูยี่สิบบาทไง อยู่ดูยี่สิบบาทใครๆก็ดูได้เนอะออกไหมนะครับ เออใครๆก็ดูได้เอาดวงสุนัขตัวเองมาให้ดูเราก็ทายทายทายไปอาจารย์รู้ไหมนี่ดวงใครนี่ดวงหมาหนูเองนะครับ แต่ทำไมดวงหมาหนูจะมีคู่ไหมดวงหมาหนูจะมีเนื้อคู่ไหม นี่ถือว่าเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์อย่างรุนแรงนะครับคุณผู้ฟัง ผมไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า จิตของเราอะครับถ้าเราลบหลู่ เหตุอันไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองฝากไว้นะครับ ก็ เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าวันที่ ยี่สิบ นะครับ ผมได้มีโอกาสไป กราบนมัสการนะครับ กราบนมัสการ พ่อพ่อปู่ศรีสุโธ นาคราชนะครับ ที่ วังพญานาค คำชะโนด นะครับ ก็คือป่าคำชะโนด ก็นำอานิสงส์ผลบุญทั้งหลายมาฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้และช่วยแชร์ ยิ่งมากยิ่งดี นะครับ แชร์หนึ่งครั้งขอให้คุณรวยไปร้อยล้าน แชร์สองครั้งขอให้รวยไปสองร้อยล้าน นะครับ ก็ช่วยช่วยกันนะครับ ให้คนที่เขาได้ดูวิดีโอนี้ได้ ได้โชคได้ลาภนะครับนะฮะนี่มีหนำซ้ำนะครับ ผมนำ อ่า นี่คือน้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ่า อันนี้อันนี้คือผมเอาขวดน้ำไปใส่นะฮะ น้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมเอามา เอามา แบ่ง ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้อาบ เอาไปอาบนะครับ เพราะว่าอธิษฐานมาว่าขอขอให้อลูกศิษย์ไปอาบ เพื่อที่จะอะไร ล้างสิ่งอัปมงคล ล้างความเลวร้ายในตัวเองออก ล้างสิ่งที่ไม่ดีอุปสรรคปัญหาทุกอย่างออก แต่เฉพาะคนที่มาดูดวงที่นี่เท่านั้นนะครับ เฉพาะคนที่มาดูดวงที่นี่เท่านั้น นะครับ หรือใครอยากเช่าบูชาแก้วนาคราชนะครับ มณีนาคราชนะครับ ที่ผมก็มีให้เช่านะครับ ไปทำพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วจาก จากวังพญานาคนะครับ ที่คำชะโนดนะครับนำไป หนึ่งอ่าเขาเรียกว่านำไปเก้าสิบเก้าลูกนะครับเก้าสิบเก้าลูก คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใครอยากได้นะครับมณีนาคราชดีอย่างไรมณีนาคราชนะครับ ก็ เป็นแก้วมณีนะครับ ที่เรียกกันว่าเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ ที่เรามีไว้บูชาจะนำโชคลาภนำความร่ำรวยนะครับ ขจัดประสาทอุปสรรคและปัญหา นะครับ มีองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธดูแลนะครับ ชีวิตก็จะพบกับความสำเร็จ ใครไปไหว้ใครไปบูชาก็จะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวนี้คุยต้นยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยากให้คุณได้เข้าใจนะครับ ช่วงนี้เรามาตรวจดวงรายสัปดาห์กันก่อนนะครับ ว่าดวงรายสัปดาห์ของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันต่างๆนะครับ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ดวงของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรได้ไพ่ King of Wands นะครับไพ่ ราชาแห่งไม้เท้านะครับแหมแต่ช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไพ่นี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของความเหนื่อยความเบื่อหน่ายนะครับ งานดีไหมงานดีนะครับ แต่ว่า ท่ามกลางงานที่ดีนั้นจะมี อ่าเขาเรียกว่าปัญหา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ คืองานใหญ่นะครับ งานดีนะเงินดีด้วยนะครับ แต่มันน่าเบื่อนะ มันเหนื่อยนะนะครับ จุกจิกจุกจิกนะครับ มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ปัญหาในครอบครัวนะครับ ปัญหาในครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ค่อนข้างจะให้ระมัดระวังเรื่องของ การขี้บ่นนะครับ คือต่างคนก็ต่างบ่นกัน ต่างคนก็ต่างเหนื่อยงานนะครับ อาจจะมีปากมีเสียงกันได้ระหองระแหงเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็สามารถผ่านไปได้นะครับ สำหรับคนที่กำลังจะมีความรักนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอะไรที่เรามองเห็นข้อดีของเขาก็ก็ดี แต่ถ้าอะไรที่เรามองเห็นในข้อเสียของเขาก็ขอให้ ละเลยหรือผ่านมันไปนะครับ อย่าไปยึดติดกับมันมากเท่านั้นเองครับ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นในสัปดาห์นี้เขาบอกว่าให้บูชารัชกาลที่ห้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะครับ องค์ใดองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเสริมโชคเสริมดวงเสริมชะตา นะครับ ขจัดอุปสรรคต่างๆให้คุณได้นะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ในสัปดาห์นี้ดวงของคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่สามไม้เท้า Three of Wands นะครับ สามไม้เท้าคืออะไรครับ สามไม้เท้าช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคุณต้องใจเย็นๆนะงาน นะครับของคุณในช่วงนี้ ถือว่ากำลังเป็นไปในทางที่ดี แต่นะครับเมื่อค้าขายดีกิจการดีนะครับ ก็คิดจะขยับขยาย นะครับ ก็ทำได้ครับ แต่ต้องวางแผนให้รอบคอบ ค่อยๆดู ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา อย่าใจร้อน นะครับ เมื่อคุณใจร้อนแล้วโอกาสที่คุณจะพลาดก็มีสูง แต่ถ้าคุณปรึกษา ให้ดีนะครับ มีที่ปรึกษาที่ดีและค่อยๆลง ค่อยๆทำ ทำจากเล็กไปหาใหญ่ อันนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ ทางด้านการเงินครับ ในช่วงนี้ถือว่ารับเงินสามทางเลยนะครับ การเงินเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่โชคลาภไม่มีนะครับ ได้เฉพาะเงินที่มาจากแรงงานของตัวคุณเองนะครับ ส่วนในเรื่องความรักครับ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไร การหวาดระแวงความใจร้อนนะครับ ในเรื่องของครอบครัวนั้น ให้เราให้ลบความระแวงออกจากตัวเองนะครับ ว่าบางทีบางครั้งเรา หวาดระแวงมากเกินไปนะครับ แล้วก็ จนทำให้คนรักของเรารู้สึกรำคาญนะครับ เพราะอะไร นะกลัวเราเป็นกลัวแฟนไปมีคนใหม่กลัวอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ ความรักของคุณไม่มีความสุขสักทีนะครับฉะนั้น อย่าไปกังวลครับ ช่วงนี้ ก็จงไว้ใจกัน ส่วนในเรื่องของ คนที่ยังโสดนะครับ ต้องบอกเลยว่าในประเด็นนี้นะครับ คุณกำลังจะเจอนะคนที่ มีคนแนะนำมีคนแนะนำคนที่ดีๆมาให้คุณนะครับ เพื่อนจะแนะนำความรักมาให้คุณ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ถ้าหากว่า มี เวลาก็ขอให้ไปบูชาพระตรีมูรตินะครับ พระตรีมูรติหรือ รัชกาลที่ห้านะครับ ถ้าเน้นเรื่องความรักก็พระตรีมูรติจะเป็น สิ่งที่ดีจะเสริมในเรื่องของความรักและ การเงินนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ว้าว ได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ Lover นะครับ Lover ไพ่แห่งความรัก ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ นะครับ จากที่ทำงานนะฮะ เขาบอกว่าดวงคุณเนี่ยดีมากเลยช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้การเมตตา ให้การอุปถัมภ์นะครับ จะทำอะไร ก็มักจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ นะครับ สำหรับเรื่องของความ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เยี่ยมเลยครับ สุดยอดเลยครับ เขาบอกการตอนนี้การเงินเนี่ยก็บอกว่าไหลมาเทไหลมาเทมานะครับโอ้นะ ไหลมาเทมาและ นะครับกำลังจะมีโชคลาภแต่ในขณะเดียวกันครับในเรื่องของความรักนั้นเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดี นะครับจะได้สิ่งที่ดีถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณกำลังจะมีเจ้าตัวเล็กหรือกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของ ของความรักของคุณนะครับ หรือถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานนะครับคุณก็อาจจะได้สมหวังนะครับในเรื่องของความรัก นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีโอกาสให้ไปไหว้พระตรีมูรติโดยตรงเลยนะครับ ไปขอโชคลาภจากพระตรีมูรติหรือพระพรหมนะครับคนเกิดวันอังคารก็จะประสบความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดวันพุธ ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับ <coughs> ขออภัยฮะ ท่านที่เกิดวันพุธครับสัปดาห์นี้นะครับได้ไพ่ The Star นะครับ หมายถึงอะไรครับ The Star หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้คนเกิดวันพุธมักจะอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ ต้องเดินทางนะครับต้องเสี่ยงโชคคุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงงานนะครับถ้างานอยู่กับที่เนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวัง ให้ดีเพราะว่าอาจจะมีนะครับคนไปยุแหย่ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายคุณให้ นะครับ มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้อง ออกจากงานนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดครับก็คือให้เปลี่ยนที่ที่นั่ง นะครับหรือให้จัดโต๊ะทำงานสมัยนะครับอย่าให้รก ให้ให้โล่งนะครับและทำงานอย่างสบายๆก็จะดี ส่วนคนที่ทำงานที่การที่เดินทางอยู่แล้วนะครับอย่างพวกเซลล์พวกนักท่องพวกไกด์ต้องนำเที่ยวหรืองานที่ต้องเดินทางตลอดเนี่ยนะครับอันนี้ดีครับโชคลาภดีทุกอย่างดีการเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นทางที่ดีครับ สำหรับเรื่องการเงินครับในช่วงนี้เขาบอกว่าจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ขัดสนจากที่ลำบากก็จะเริ่มดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้รู้จักเก็บเงินสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วคุณมาเยอะคุณก็ใช้เยอะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสูง สำหรับเรื่องของความรักครับช่วงนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับในเรื่องความรักอุปสรรคปัญหาก็จะเบาลงนะครับแต่คุณต้องปรับตัวเองคุณเองมากกว่านะครับอย่าไปปรับที่คนอื่น นะฮะบางทีเราบอกเฮ้ยแฟนเราไม่ดีบางทีเราต้องมาดูด้วยว่าทำไมแฟนถึงทำอะไรกับเราไม่ดีเพราะบางทีเขานะครับเป็นเงาสะท้อนของคุณนะฮะเมื่อเขาทำอย่างนั้นกับเราแสดงว่าเราต้องเคยทำอย่างนั้นกับเขาหรือเราอาจจะทำให้เขาคิดก็ได้นะครับ ดังนั้นความรักนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือคนที่ยังโสดนะครับความรักความรักในช่วงนี้ ก็ออกจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเขาบอกคุณอาจจะได้เจอกับอะไร การเปลี่ยนแปลงนะฮะคุณอย่าเพิ่งวางใจว่าเขารักคุณนะครับ ก็นะครับ ค่อยๆคุยนะครับค่อยๆปรับนะค่อยๆเปลี่ยนนะเพราะว่า เราเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันดีกว่าเราไปเปลี่ยนคนอื่นนะครับ ดังนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับให้ไปไหว้นะครับไปไหว้อะไรดี นะครับ ไหว้ เทพเจ้าเขาเรียกว่าวีนัสนะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งดวงดาวนะฮะ ดวงดาวนะครับหรือถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ริมน้ำนะครับอย่างเช่นเขาสามมุกอ่าอย่างเขาตะเกียบอะไรพวกนี้นะครับจะมีเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำอะไรเงี้ย หรือวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมก็จะโชคดีครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับดวงของคนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไร ว้าวนะครับช่วงนี้ได้ไพ่ Queen of Cup นะครับ Queen of Cup หมายถึงอะไรครับหมายถึงการรอคอย นะครับ โชคลาภ การเงินนะครับเอามาดูกันสักนิดหนึ่งเขาบอกว่าการงานที่ดีกำลังจะมาแล้วอดใจรออีกนิดนึงนะครับแม้บางทีช่วงนี้สัปดาห์นี้มันยังไม่สำเร็จอะไรสักทุกอย่างหรอก แต่รอหน่อยนะครับงานของคุณเองสิ่งดีๆของคุณที่กำลังจะเข้ามาโชคลาภของคุณนะครับผมว่ามาแน่นอนแต่นะครับในสัปดาห์นี้คุณต้องรอนะครับมันใจร้อนไม่ได้ต้องรอนะครับ การเงินครับในช่วงนี้เงินก้อนนะครับโชคลาภมีอย่างแน่นอนครับแต่ต้องรอไปก่อนนะครับยังยังอย่ารีบร้อนนะครับถ้ารีบร้อนไปก็เสียการกะการเปล่าๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของ คำพูดนะครับคำพูดที่เราพูดกับคนรักของเราแฟนของเรานะครับพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าขี้บ่นมากนักนะครับเพราะอาจจะทำให้ ปัญหาในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวของคุณเลวร้ายไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่บ่นถ้ามองผ่านเรื่องเล็กๆไปบ้างมันก็มันก็สามารถที่จะ ชีวิตความรักของคุณก็จะมีความสุขครับ สำหรับท่านที่ยังโสดครับต้องรอต่อไปครับช่วงนี้ความรักยังไม่ work สักเท่าไหร่นะครับยังไม่มีอะไรดีๆเข้ามานะครับ คนที่นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสควรจะไหว้หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานหรือไม่ก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แล้วก็สวดมนต์อิติปิโสนะครับจะทำให้เกิดโชคลาภจะทำให้เกิด ความ เขาเรียกอะไรนะ ความสุขความร่ำรวยในชีวิตนะครับหรือเร่งโชคลาภให้มาไวขึ้นนะครับด้วยคาถาเงินล้านนะครับก็คือนาซังซิโมพรหมาจะมาเทอวาไปนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะรอแต่ก็รออย่างมีความหวังถึงแม้จะรอแต่ก็รอในทางที่ดีครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับมาดูคนวันศุกร์บ้างจะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์ได้ไพ่หนึ่งถ้วยหรือ Ace of Cup นะครับ Ace of Cup นะครับไพ่ Ace นี่ถือว่าเป็นไพ่ใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับเขาบอกคุณตัวคุณเองเนี่ย นะฮะบริวารนะครับ จะมาช่วยเหลือเขาเรียกว่าช่วงนี้บริวารดีจะทำอะไรก็มีคนมาช่วยจะทำอะไรก็มีคนมานะครับแบ่งเบานะถือว่าสัปดาห์นี้ดวงคุณไม่ได้หนักหนาอะไรเลยในเรื่องของการงาน ดีด้วยซ้ำนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่าเกณฑ์การใช้จ่ายในช่วงนี้ก็ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะทีเดียวนะครับในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยมาเข้ามาช่วยเราก็ต้องเลี้ยงเขาต้องดูแลเขาใช่ไหมล่ะ นะครับในเรื่องของครอบครัวความรักต้องบอกว่าเยี่ยมเลยช่วงนี้ความรักของคุณเข้ากันได้ดี นะครับมีเรื่องให้ชื่นใจมีเรื่องให้ดีใจนะสุดยอดนะครับส่วนในเรื่องของ คนที่ยังโสดครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า คุณเองต้องทำตัวให้น่ารักทำตัวให้สดใสอย่าทุกข์ เพราะการทุกข์มันเป็น สิ่งที่ทำให้ตัวเราเองนั้น นะครับ ตกต่ำนะครับคนวันศุกร์นะครับควรจะไหว้นะครับ ถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้นี่เลยครับ พระตรีมูรตินะครับหรือนะครับพระพรหมนะจะโชคดีมากๆนะครับ หรือพระแม่ลักษมีนะครับอันนี้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของฐานะความมั่นคงความสุขให้ตัวคุณเองนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่เกิดวันเสาร์ครับ The Tower นะครับแม่ ช่วงนี้คนวันเสาร์ห้ามเดินทางไกล นะครับการเดินทางไกลจะไม่ดี เพราะจะมีอุบัติเหตุ นะครับช่วงนี้คนวันเสาร์นะครับจะต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยการบริจาคเลือดนะครับเพราะว่าอะไรอาจจะมีอุบัติเหตุตกจากที่สูง มีปัญหาเรื่องของกระดูกขากระดูกเข่า นะครับ มีปัญหาเรื่องของฟืนไฟ นะทีนี้การงานต้องบอกว่า ค่อนข้างจะดีนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ของตัวเราเองบางทีก็ปรวนแปรไม่แน่ไม่นอนนะครับ เหนื่อยด้วย นะครับ เหนื่อยด้วย อ่าเพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าไม่เดินทางก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ แต่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล นะครับก็จะดีที่สุดไหว้พระภูมิเจ้าที่ นะครับอธิษฐานสวดมนต์ แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับแต่ งดในเรื่องของการลงทุน การเริ่มกิจการใหม่ๆถือว่าไม่ดีนะครับ แต่ นะถ้าไม่มีการลงทุนไม่มีการเปิดกิจการใหม่ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของคนของครอบครัวนั้นนะครับก็ระวังอารมณ์ความฉุนเฉียวนะครับความคิดมากของเรา นะครับจะนำพาให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือกังวลมากเกินไปต้องระมัดระวังด้วย นะครับ ส่วนในคนที่ยังโสดก็ยังไม่มีคนรักยังไม่มีความรักนะครับหรือนะครับบางทีก็ต้องดูนิดนึงว่าคนที่คุณคบนะเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะครับนั่นเอง คนวันเสาร์ครับต้องบูชาเจ้าที่เป็นต้องเป็นการบริจาคโลหิตหรือไปถวายโลงศพจะดีครับ
ทำไมล่ะ
ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันราหูครับ ได้ไพ่นี่เลยนะครับ
ใส่เสื้อตัวใหญ่มาก
อ่า Knight นะครับ Nine of Cup นะครับเก้าถ้วยเขาบอกว่าเป็นไพ่เจ้าสัว นะครับช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะครับเขาบอกว่าจะมีคน ไม่ชอบเรา จะมีคนกลั่นแกล้งเรา จะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าทำให้งานของเราเสียหายนะครับก็จงอย่าใส่ใจครับเพราะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรการอิจฉาตาร้อน การกลั่นแกล้งนะครับสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนช่วงนี้ จะต้องทำยังไงต้อง
สวยเอามาเปลี่ยนได้เลยกลับไปลอง
อ่าสวดมนต์ไหว้พระนะครับนี่ก็จะทำให้เคราะห์กรรมต่างๆทุกอย่างนี้หายไป การเงินครับช่วงนี้เป็นยังไงนะครับการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายพอสมควร เหน็ดเหนื่อยบ้างพอสมควรนะครับแต่นะฮะไม่มีเงินเก็บเลยในสัปดาห์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเงินเก็บไม่ต้องห่วงไม่มีเลยนะครับ การใช้จ่ายนั้นเราเรียกว่าเงินทองนั้นมาแค่พอใช้จ่ายนะครับแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเก็บอะไร นะครับและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของครอบครัวนั้น ก็ต้องบอกว่าอย่าพูดเยอะอย่าขี้บ่นอย่าจุกจิกนะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มี คนที่เข้ามาอย่างจริงใจนะครับอ้าวนี่ก็ฝากเอาไว้เป็นไกด์นำทางนะครับดวงนั้นถือว่าเป็นแผนที่ นะครับแผนที่ชีวิตแผนที่แห่งกาลเวลา นะครับถ้าคุณชอบ ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นสมาชิกกับช่อง Friendly Channel เรายังมีเรื่องราวดีๆรายการดีๆมาฝากคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่มต้องลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านครับและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน นะครับที่กำลังทุกข์อยู่ขอให้มีความสุขแล้ววันนี้ผมลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับทุกคืนวันศุกร์ นะครับเชื่อมต่อวันเสาร์ นำไป คิดพิจารณาเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะครับถ้าเชื่อแล้วก็เอาไปทำแต่ถ้าไม่เชื่อก็ ว่าไปนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลสายพญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นมณีนาคราชนะครับหรือว่าจะเป็น น้ำมนต์นะครับก็มาที่ห้างตั้งหัวเสงได้นะครับที่ผมนี่แหละอาจารย์หนุ่มเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้หลังจากจบรายการก็จะขึ้นให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ